ที่ผมมาเสนอในออนนี้อ่านผิดพลาดนะ เพราะผมไม่ได้หาข้อมูลมาเลยแต่บางคลิปก็หาข้อมูลมานะ โอเค ไปดูกันคลิปกัน เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิวแอดออน mbcreature plus Demo V5 นะ Ocean 4 นะ ก็แอดออนนี้ไม่ได้รีวิวมันโคตรนานเลยนะตั้งแต่ V แรกจนถึง V5 นะยังไม่ได้รีวิวเลยนะ ก็จะมารีวิวกันนะ โอเค แล้วก็ไปกันเลยนะไปไปไปถามว่ามันเกิดเองไหมเกิดเองเหรอนะ เดี๋ยวพาไปดู อยู่ไหนวะเจ้าหมี อยู่ไหนปะ เฮ้ยเจ้าหมีแสดงตัวมาดิ หาก่อนอาจจะหายากนิดนึงก่อนนะ ถ้าเกิดเจอก็น่ารำคาญเหรอนะน่ารำคาญ โอเคหมีอยู่ไหน โอ้โห บอลระวังอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ ปกติคนนะ นี่เหรอนี่นี่นี่มันเกิดนี่เกิดเองก่อนนะนี่คอมมานโดดาก้อนนะ ตัวเฮ่นะตัวเฮ่ตัวเฮ่ โอเค แล้วก็มาดูกันเลยก่อนนะ อุ้ยแหลก นี่เหรอนะนี่โอ้โหเพิ่มมาเยอะมากเลยเหรอนะไอตัวนี้เขาน่าจะยังไม่ทำ texture นะ texture ไข่ โอเคเราจะมาดูนี่กันนะนี่ก็จะมีเขียนนะนี้ ocean pack อันนี้นอตอะไรเนี่ยแพ็กก่อนนะโอเคเราจะมาดูเลย เซตแรกก่อนนะเราจะมาดูเซตแรกกัน โอเคนี่ก็คือ Warhead วานนะน่าจะเป็นวานเลย ก็เป็นวาฬแบบนี้ก่อนนะนี่เป็นวาฬแบบตัวใหญ่ก่อนนะตัวโคตรใหญ่เลย ดูดิเขาเพิ่มเขายังไม่เพิ่มโอเคว่าเขาจะเพิ่มอาวุธมาแล้วนะ โอเค นี่โอ้โห แบบแอนิเมชันลื่นไหลมากเลยนะโอเคตัวต่อไปก็คือ ลาเจเกอร์อะไรอย่างนี้ก่อนนะโอเคนี่ ก็จะแบบเป็นเสือก่อนนะนี่เป็นเสือนะ ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้ก่อนนะ โอเคดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งของมันนะโอเคต่อไปก็เป็น blue shark shark ฮะ blue shark shark ฉลามสีฟ้าฟ้า <laughs> ฉลามฉลามนี่ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะนี่นี่นี่ แล้วก็จะมีแบบฟ้าอันนี้นะฟ้าเลยเอ้ยลืมไปมันมีแอนิเมชันตอนที่มันอยู่บนบกด้วยนะนี่ตอนวาฬตัวนี้มันก็จะมันอยู่บนบกก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะมันก็จะนอนแบบนี้ก่อนนะ ต่อไปนี่แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ blue นี้ก่อนนะ มีทั้งตัวเล็กก็ตัวใหญ่ก่อนนะ โอเคต่อไป lemon shark ก่อนนะนี่นี่ นี่ lemon shark ก่อนนะนี่ นี่โอ้โห ก็แบบ เฮ้ยมันสู้กัน <laughs> โอเคนี่ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะ lemon shark แล้วก็ตอนที่มันอยู่บนบกมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กเล็กกระจิ้วเดียวเลยวะนะ lemon shark ต่อไปก็จะเป็น lion นะ นี่เป็นสิงโตนะสิงโต โอเคแล้วก็ elephant นะเป็นช้างนะ elephant elephant นี่ก็จะเป็นช้างก่อนนะ นี่เป็นช้าง โอเค นี่ช้างเอาไปไหนวะเนี่ยเอา เดี๋ยวมันไล่กันแล้วมันไล่กันแล้วนี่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  วัฏจักรของนะโอเคต่อไปก็จะเป็น Nose Shark ก่อนนะ โอเค นี่ Nose Shark ฉลามปากไม่ใช่ฉลาม นั่นแหละ <laughs> จำชื่อไม่ได้ต่อไปก็จะเป็น Modo Shark ไอ้นี่ให้มันอยู่บนบก โอเครู้แล้วทำไมเขาถึงยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันแอนิเมชันทั้งหมดนี้ยังไม่เสร็จดีโอเคต่อไปก็คือ Mako Shark ก่อนนะนี่ไงมองนี่เดินไปแล้ว ไปข้างล่างซะนี่ Mako Shark ก่อนนะ Mako Shark ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะนี่นี่นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ตัวกินมดใช่ไหมอ้าวจำไม่ผิดนะจะเป็นตัวกินมดใช่ใช่ตัวนี้ตัวกินมดก่อนนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวกินมดจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเค แล้วก็นี่ โอเค แล้วก็นี่ชื่อว่า Grizzly Bear นะนี่ Grizzly Bear ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะมันยืนได้นะยืนได้ โอเคและนี่ก็คือรถอันนี้ Rotten Snake ก่อนนะเป็นงูกระดิ่งหรือว่างูหางยาวเปล่านะผมรู้ โอเคทำไมมันเริ่มแบบนี้วะเนี่ย โอเคต่อไปก็จะเป็นScaly Shark อะไรแบบนี้ก่อนนะ โอเคลองดู อ๋อเป็นแบบนี้ก่อนนะนี่เป็นแบบนี้โอเค ถ้าเกิดมันอยู่บนบกมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ก็จะแบบนี้นะต่อไปก็จะเป็น Megamouth Shark ก่อนนะ ปลาฉลามปากใหญ่ก่อนนะเรามาดูกัน จริงปะ จริงปะ ต่อไปก็จะเป็นปลาฉลามวาฬหน่อยนะ ปลาฉลามวาฬก็แบบนี้ค่ะนะเขา remodel ไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะปลาฉลามวาฬ ต่อไปก็จะเป็นเอ้ยลืมให้ดูตอนที่มันอยู่บนบกนี่นะโอเค นี่ตัวเล็กโอเคแบบนี้ โอเคแล้วก็อันนี้เอานะโอเคต่อไปก็จะเป็น Dirty Shark นะไม่รู้ตัวอะไร โอเคก็แบบนี้นะโอเคแล้วก็เราจะมาวางเลย นี่ก็เป็นแบบนี้นะก็จะเป็นตัวเล็กแต่ว่าหางมันยาวนะเราจะลองเสกตัวเล็กมาดูตัวเล็ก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  ตัวเล็กอยู่ไหนเนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็กมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ต่อไปก็จะเป็น shark ก่อนนะก็จะเป็นฉลามปกติเลยนี่ไงตัวเล็กเมื่อตัวเล็กอยู่ในน้ำก่อนนะ นี่ shark ก่อนนะนี่ shark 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 นี่แล้วก็อยู่นี่โอเค แล้วก็นี่ก็คือ hammer shark ก่อนนะ เป็นปลาฉลามหัวค้อนก่อนนะ เป็นปลาฉลามหัวค้อนนะตัวนี้โอเค แล้วก็นี่ อยู่ใต้น้ำก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะต่อไปก็จะเป็น ABC นี่ Villager นะก็จะเป็น Villager วิ่งก่อนนะ ลืมไปพวกนี้มันกินมันตีคนนะ ลืมไปแต่ว่า <laughs> วิ่งหนีไปได้สองตัวนี้วิ่งหนีไปได้ โอเคแล้วก็ จับมาใหม่ก็จะแบบนี้ก่อนนะนี่ก็คือ นี่ก็คือ Steve ABC Steve นะนี่ ABC Steve แล้วก็ ABC Alex นะนี่ เข้าไปโดยฉลามกัดนะ อันนี้ก็คือ deer นะเป็นกวางเป็นกวาง นี่ก็คือ Walking Shark นะก็จะเป็นฉลามปลาแบบนี้นะนี่ฉลามนี้ โอเคก็หยิบได้นะเหมือนว่าฉลามคนนี้จะไม่ถูกกับไอ้พวกดาวนะนี่นี้นะ ต่อไปก็จะเป็นแมวมอนะแมวมอ remodel แมวมอ remodel ครั้งนึงนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะแมมมอสนี่ แล้วก็ moose นะกวาง moose แล้วก็ white wolf นะ โอเคแล้วก็ kangaroo นะเป็นจิงโจ้นะเกิดที่สวรรค์นา โอเคต่อไปก็จะเป็น blue shark นะอันนี้ก็จะเป็นตอนนี้มันอยู่บนบกแล้วก็ตอนที่มันอยู่ในน้ำนะ นี่ คือบางตัวมันจะอ้าปากด้วยนะบางตัวก็ไม่อ้าปากแต่ส่วนใหญ่น่าจะไม่อ้าปาก นั่นแหละนะ โอเคแล้วก็นี้ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่าหยิบมาถูกหรือเปล่า โอเคนี่ก็คือ Lions นี่น่าจะเป็นlion ตัวเพศเมียนะแล้วก็จากัวนี่จากัว แล้วก็นี่คือ humpback วานวานเวิร์นะนี่ก็จะเป็นแบบนี้หรอนะนี่น่าจะรีแอนิเมชันป่ะไม่รู้นะ จำไม่ได้โอเค นี่ก็คือนี่หรอนะก็จะเป็นแบบนี้หรอนะนี่ แบบนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็น Greenland shark ก่อนนะ นี่ Greenland shark ก่อนนะ Greenland โอเค ก็นี่ต่อไปก็จะเป็น black wolf นะหมาป่าสีดำ ต่อไปก็เป็นนี่นะตัวนี้แล้วก็ ชื่ออะไรไม่รู้ต่อไปก็จะเป็น saw shark นะเป็นฉลามปากเลื่อยนะโอเค นี่ฉลามปากเลื่อยนะนี่ฉลามปากเลื่อยต่อไปก็จะเป็น great white shark นะ great white shark นี่นะตัวใหญ่ด้วยนะ great white shark Great white shark โอ้โหตรงนี้ lag มากเดี๋ยวขอไปที่อื่นหน่อยนะตรงนี้ lag มากเลย คนฆ่าดาวไม่รู้ไปกี่ตัวแล้วนะ โอเคเราก็จะมาอยู่ตรงนี้กันนะ ต่อไปจะเป็นงูตัวใหญ่นะงูตัวโต ต่อไปก็จะ ก็เข้าสู่ตัวท้ายๆแล้วนะ โอเค วันนี้มีโอ้ยเป็นหนึ่งกดชอบผิด โอเคอันนี้ก็คือ alligator นะตอนนี้มันอยู่บนบกก็จะเป็นแบบนี้นะตอนนี้มันอยู่ในน้ำมันก็จะทำแบบนี้นะนี่มันก็จะทำแบบนี้ต่อไปก็จะเป็น polar bear นะไอตัวนี้มัน tame ได้นะ polar bear มัน tame ด้วยปลานะ แต่ว่าจะไม่สอน tame นะเพราะว่าขี้เกียจเอาของ โอเคต่อไปคือ Slender Bear นะก็จะเป็นรูปปั้นนะมันก็จะเป็น tiger shark นะนี่ tiger shark ผมไม่รู้ว่าปลาฉลามจะถูกกับไอ้พวกอะไร โอเคต่อไปสเปิร์มอย่างเงี้ยนะคือผมไม่สามารถอัดต่อได้นะต้องสเปิร์มว้าวนะไม่รู้เป็นไรเหรอนะเพราะอัดต่อไม่ได้หรอนะ โอเคถ้าคนดูอยู่ก็ถ้าคนดูจบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กับกด subscribe ด้วยนะตอนนี้ก็ไปโรงเรียนเลยนะอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะ บ๊ายบาย
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.